เป็นครังขข้งแรกในช<อ>ีวิตเลยแล้วที่ว่าเคยได้มาย่างหลินแถวนี้นะบอกว่าเคยบอกที่ว่าครั้งแรกของเจ้าที่เคยมา,ย,าย่างหลินแถวนี้แมบ่บอกครั้งแรกเลยแหล้วก<อ>็มาครังขข้งแรกครังในชีวิตเลยอ,อะไรเด้อขอบ,บคุณขอบคุณบ่าวแนวปลาไหลที่เป็นพามามาเที่ยวด้วยมานั่งเรือเบิง่งเศร้าซ่ำย<ส>ังเศร้าซ่นเศร้าแล้วนิดนึงเศร้าแล้ว อ๋อติดสบายดีบ่าวเสือสบายดีเอาสบายดีสบายดีมาทุกคนมาเมื่อนี้กับผาบ่าเสือดมาลินีมาเที่ยวนะทุกคนนะเไม่นี่กุ้ยพันธ์บ่าวเนวพาบ่าวเสือไปเที่ยวไปน้องเี้ไมื่นี้บ่าวเสือก็ดีใจไม่ห้องพราะว่าบ่าวเสือดีนี่นี่ยุไซนี่นะนี่เขตแถวสะพานผุดเทปเคยมาจักเถื่อนเลยเคยมาบอบอเคยมาจักเถื่อนเคยมาอ๋อนี่ครั้งแรกเลยนี่ครั้งแรก เป็นครั้งแรกเลยบุพเครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยแหละที่ว่าเคยได้มาย่างเหินแถวนี้นะบ่บ่เคยบ่ที่ว่าครั้งแรกของเจ้าที่เคยมาย่างเหินแถวนี้แม่นบ่ครั้งแรกเลยเด็กมาครั้งแรกในชีวิตเลยมุสึกยังไงมื่งนี่มมวนบอกค่าเที่ยววะนี่มวนเกศแถวนี้คือบ้านเดียกคือหยุกสมัยก่อนเนาะน้องเบาน้อยบะเสริฐตั้งเกตศมึงเดินบะเสริด้อแลาการือว่า สะอาดอดีได้เราเบาเสือเนาะสะอาดสะอาดดีได้หรอในียางไป็นใจดิไปสิบ้<ๆ>า,านพูด,มดไม่เห็นเบาเสืออ๋อเริ่มลดเด็ลูกไก่เจอไปเนาะไก่แล้วอ๋อเป็นยังไงเบาเสือกเห็นความสวยงามเป็นยังไงแปลมันดีก็เข้าใจหลายๆเดอรขอบคุณขอบคุณบ่าวแนวปลาไหลที่เพิ่นขามา มาเที่ยวหรลงมานั่งเรือบึงเศร้าท่ำยังเศร้าซเศร้าแล้วนิดนึงเศร้าแล้วตอนนี้เศร้าแล่าท่านงามดีไงงามเยอะเวลาเห็นแหละคืองามสวยสะสวยงามสะอาดมากาจะไปเป็นังในเขตแถวนี้บ่สื่ดีบ่ สะอาดสะอาดหมดเลยเคยมายังเยี๋คือตลาดยอดพิมตลาดยอดยอดยอดพิมานตลาดยอดพิมานหน้าบ่เสิร์อเข้าตลาดจังหน่อยบ่บ่เสิร์อเขาบ่เขาอย่างตลาดจังหน่อยบ่บ่หน่าโอเคบ่ไปเหนื่อยแล้วตอนนี้เหนื่อยยอนยอนขึ้นเยอะ เมื่อย้อนนั่งสายเมื่อกี้นี่เฮ้ยเฮ้ยปรเสริฐอยูไปยกมาเจ้าเบิ่งภาพนี่อันนี้ภาพใครภาพสิ่งงานศิลปะนะประเสริฐเป็นงานศิลปะความสวยงามนะปรเสริฐนะม้วนมาไหมนี่ม้วนม้วนลายสิ่งใดบโเคยเห็นก็ได้เห็นสิ่งใดบโเคยขึ้นก็ได้ขึ้นบ็เมื่อวันฝันเราจะได้เห็นบคโบคิดเลยว่าจะได้มาบะได้มา จะมมาาได้ตั้งแต่มาอยู่ไทย20กว่าปีนะบ่าวเสือแมนปทุกคนไอซิสบ่าเสือในสายชีวิตในการเดินทางมาอยู่ไทยนี่20กว่าปีกว่าปีมาอยู่เมืองไทยมาอยู่เมืองไทยแต่โบเคยได้ออกมาหลินมาเที่ยวจักเทื่อโบเคยโบเคยมาโบเคยเที่ยวนี่คือเป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวคนนี้ ได้ออกมาหลีนมังเที่ยวในจุดแถวๆนี้นี่นาะง่าเสริสนะ,ะเพียปกติบ่ได้ออกมาแถวนี้เน,นาะายังจะว่าว่ายังจะว่าว่าปึ๊กหรือว่าจังไดเกิดว่าไปหลุดแกล้มเขาบม่คมเคยมาเอาความจริงเนาะเอาความจริงจอ่ะยอมรับว่าเอาบุคุบุคุทางไปไปแบบเขาบุคุก็คือบุคุเออเขาบุคุใส่ค้ำแบบนี้ดีกว่าเนาะงปเสริเนาะก็บุคูอะไรอย่างเงี้ยว่าเออว่าคือปึกแท็คคือโง่แท็คเอออย่างมากเขาไป อันะไรมันเรื่องของก็เจ้าเนาะแมนแต่เอาความเป็นจริงลักการเป็นจริงเนาะบ่เสร็จผูู้จริงๆอ่ะเว้ีไม้แล็ว่ะบะเสร็จไม่เวทีประเทศไทยนี่ยี่สิบกว่าปีนี่บุเคยได้ออกมาลลินมาเที่ยวแบบนี้เลยเห็ดงงานข้ามาเห็ดงานเลิกมาเห็ดงานเลิกมากับนอนนอนข้ามาเห็ดงานทำามาเห็ดงานบุเคยได้มาแบบนี้แบบเมือนี้ได้มาเห็ดในสิ่งที่ตัวเองบุเคยเห็ดและการทำในสิ่งที่ตัวเองบุเคยทำมู้ซื้จังใดผมรู้สึกรู้สึกอดีตใจเลยเนาะ ดีใจบดีใจตัวได้เลยเห็นสิ่งที่ตัวเองบอกเคยได้เห็นก็ได้เห็นอันนี้ยังนีกยูชัยนี่อันนี้คือเขตแถวสะพานผุดอย่าทิมกันได้ไม่ทางเหนือได้ก็รีบเลยเคยทิมเยอะๆเยอะเลยบอกกันได้ทิมเยอะเลยวะล่ะ่าปะกันได้จะไม่ทิมกันเห็นนะจ่เคยมาจะเตือนเลยบอกไว้ก่อนได้บอกก็ทิมได้ยังมาบอสเสิร์ดมาลำกันไปอันนี้คือสะพานผุด อันนี้เป็นสะพานพุทธนะวัยรุ่นนะบปาเสือไวรุ่นฟังนี่ฟังใช่นหมพระเจ้าชอบมาลอินมาเที่ยวกันนะพระเจ้าพาพี่พาพี่ดีกว่ามันก็เป็นอีกชุดจุดแลนด์มาร์คนึงนะที่ว่าคนพระเจ้าหมักมัดินมาเที่ยวกันนะมาถือว่าเขาไปขึ้นอยู่ไช่หรือเป่าเสือมูได้ดิไม่ใช่หรืองูเหรอชิมิเริ่มท่านอยู่ใช่หรื พอกรบโปคือพอยกระมีคนจุ่มถม่อะไระคนมันขึ้นไปได้เดิขึ้นได้แล้วขึ้นไม่ได้ต้องเชียร์เชียร์ขาแน่นกว่าต้องซื้อบัตรชื่อบีว่ะไอ้นี่ขึ้นตรงไหนครับนี่อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับขอบคุณมากครับอันนี้เขาต้องเชือบัตรเชือบีว่ะโบ่เลยฟรีดิขึ้นฟรีดิแต่ว่าเนี้ยมาข้างแรกกันมาข้างแรกข้างแรกคือกันดิ บอกเลว่าเก็บขานแ่นนะโบ่นะฮะโมมีเราเก็บขาประตูโมมีเราระเสริฐอันนี้น่าจะฟรีฟรีฟรีนี่ง่ายประเสริฐนี่ว้าวโอ้ยคนว้าวทุกคนเป็นยังไงประเสริฐเป็นยังไงโอ้ยมาได้นี่หักมาครั้งแรกเลยนี่ครั้งแรกเพราะ ข้างแรกเขาซื้อจากไหนครับผมบอสเดิร์ดเอ้ามันคืงนก็มีอีกโหนี่เป็นถนนอีกไม่แหนบอสเดิร์ดตกใจบอแปลกใจบอสบอสเดิร์ดเออเป็นจังได้แล้กลับยี่ไงหล่ะบาทยันยันบูทางกลับบอบสเดิร์ดเนอะบูทางกลับได้บาทดิจ้าหูะซื้อจากไหนเอาข้างล่างเพื่อกะไส้จรกันดูข้างบนกะไส้จรใส้ชีวิตกันอยู่นี่ บ้าสุอฮะเ,เป็นยังไงครับผมอันนี้วันนี้่านจะ่านพุ่นจะพานพุ่นเออแต่เห็นแต่ในคลิปเลยพี่น้องทุกคนเลยเพี่ว่าเส้นย่างมาพี่กนันแล้วเขาเค่อยไปพุ่นเย้่ข้างแรกเป็นยังไงั้งแรก,รแรกห้ามครับฮะห,หามห สวยอยู่นะนนงามอันไหนงามบอสเดอร์อันไหนงามอันไหนอ,อันนู้นม่นบอโอเคอันนู้นงามแล้วโอเคพอใจเลยพอใจเลยนะบอเสเดอร์เราจนะไปไฟไหมนี้พวกไฟบุญบอกไฟแล้วจัง่อยกันทำไฟกันไม้เบื้องต้นที่ว่าทางขึ้นก่อนทางขึ้น,นอันนี้ทางขึ้นนะ จ้าสังเกตบางน้าบ่เ like สิดนะสังเกตนะคนคนขังที่จะไหลนะมันจะเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งรอบเป็นอีกแลนด์มาร์กหนึ่งที่วาวัยรุ่นฝั่งไทยของประเทศไทยให้ความสนใจนี่มาเขาปิดจักหมูไม่อันนี้บริปิดแล้วบริปิดเปิดไ้ยาาเลยแล้วบ่เสืดเวลาข้าเจ้าเห็นมายมคืนข้าเจ้ามาหลินมาเที่ยวอยู่ทูุ่ดนี่แหละได้บอแม่ยูชุดนี่แหละบ่เสดขักบ่ขักบ่ เมืไทยคักบอคักบอโอเคบอเสิร์ตเอาทุกคนคลิปอีพีนี่กะอย่าลืมติดตามพวกเราไว้นะทุกคนนะว่าพวกเขาจะพาทุกคนไปเที่ยวไซ่์นินไซ่นะทุกคนนะคลิปนี้อีพีนี่บ้าเขาขอจบเพียงเท่านี้ขอการเขาสบายดีสบายดีบฝากไปติดตามบ้าเสิร์ตชาแนลบ้าเสิร์ตชาแนลเด้อฝากติดตามกดติดตามบ้าเสิร์ตชาแนลโอเคตอนนี้บ้าเสิร์ชกำังสู้ชีวิตอยู่ครับผมทุกคนไปแล้วบายบ้านบ้าเสิร์ช